เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวด่วนนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับวันนี้เนี่ยเขาได้แจ้งไปยังโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศนะครับให้ทดลองเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับแล้วก็งดกิจกรรมการรวมตัวกันนะครับ สำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วหนึ่งศูนย์เก้าสาม ลงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในเรื่องของการทดลองเปิดเรียนแบบวันไซต์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เต็มรูปแบบทั่วประเทศโดยนักเรียนจะต้องจดบันทึกการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆหลังเลิกเรียนเพื่อเป็นมาตรการในการติดตามนักเรียนหากมีการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวในสถานศึกษาและสถานศึกษาจะต้องปรับการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นการจัดกิจกรรมนอกห้องเรียนเพื่อใช้ห้องเรียนให้น้อยที่สุดซึ่งการทดลองครั้งนี้ได้รับอนุมัติจากนายกรัฐมนตรีและสามารถทดลองเปิดเรียนแบบวันไซต์เต็มรูปแบบทั่วประเทศได้นะครับตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับทั้งนี้เนี่ยให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดและดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขทั้ง ห้า ข้อส่วนมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมให้โรงเรียนสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนได้โดยหากสถานศึกษามีความจำเป็นต้องจัดกิจกรรมที่ทำให้เกิดการรวมตัวกันเป็นจำนวนมากเช่นประชุมหรือจัดกิจกรรมรื่นเริงหรือการละเล่นที่มีคนจำนวนมากในสถานศึกษาควรงดเว้นหรือหากมีความจำเป็นต้องจัดให้สถานศึกษาประสานสาธารณสุขในพื้นที่ใกล้บ้านหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบการเฝ้าระวังในพื้นที่ให้ความเห็นชอบและแจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเปิดให้มีการเรียนการสอนแบบเต็มรูปแบบนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ